สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงดึกของมื้อวันที่ แปดนะคะเดือนเมษายนค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่นางนะคะพี่น้องคะแม่นางอ่าเรามีสูตรเลขวิ่งหรือว่าเลขติดนะคะเลขสี่ตัวอมตะซึ่งเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบกว่างวดนะคะพี่น้องคะเรามีมาฝากมื้อนี้สองสูตรนะคะสูตรแรกนี่เข้ามาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบหกงวดสูตรที่สองเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบงวดค่ะพี่น้องคะแล้วก็สองสูตรนี้มาชนกันอยู่อยู่ที่สองโตวนะคะไปพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของอ่าแม่นางนะคะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเนี่ยอันนี้ยังล่ะลูกว่าสิแม่สิบ้านสูตรเด่นบ่ลูกละ
แม่นค่ะสิมาเอาสูตรเด่นนี่ละแม่
จะอำอมตะบนล่างเด้อลูกเด้อ
เอามาตาบนล่างวะติคะ
จ้าจ้ามันสิ
อ๋อ
มันสิติดต้นหนึ่งหน่อยนะลูกละบ่ติดบนกับติดล่างแต่มันบ่หลุด
ค่ะ
สูตรแรกร้อยสามสิบหกงวดเด้อลูกเด้อ
โอ้สูตรแรกนี่หนึ่งร้อยสามสิบหกงวด
จ้า
ค่ะ
มันมันได้ห้าเจ็ดแปดเก้า
ห้าเจ็ดแปดเก้าค่ะ
จ้าสูตรสองร้อยสามสิบงวด
อ่าสูตรสองนี่ร้อยสามสิบงวดค่ะ
จ้าหกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์ค่ะ
บัดบัดนี้มันส่วนกันที่เก่ากับที่แปดกับเก่านี่แม่แม่สิให้เด่นแปดร่องเก่าเด้อลูกเด้อ
เด่นแปดร่องเก้าค่ะ
แมนบนล่างเลย
ค่ะ
มันมันเป็นอมตะเลยเพราะว่าแม่เฮ็ดอันย้อนหลังเบิ่งนี่ล่ะปัจจุบันนี่ร้อยสามสิบหกงวด
อืมค่ะ
มันบ่หลุด
หมายถึง
มันเป็น
สี่ตัวนี้มีโอกาสได้มาทั้งบนทั้งล่างได้เนาะแม่เนาะ
ได้ได้ลูกหลานแต่ลางเทื่อก็มาด้วยกันนะ
โอ้ลางเทื่อก็จับคู่กันมาเลยบ่คะสี่ตัวนี้
แม่แม่ลางเทื่อก็มาสามโต๊ะก็มี
อ๋อค่ะ
มันมันมันเป็นอมตะเลยก็ก็แม่สิหูแม่เฮ็ดเบิ่งไงแม่เฮ็ดย้อนหลังมาลูกหลานวันนี้ก็จะว่าผู้ใดเพิ่นจะได้สูตรก็บอกเพิ่นเด้อ
อันเลขสี่ตัวนี้การันตีว่าบ่หลุด
บ่บ่บ่หลุดเพราะว่าแม่เฮ็ดมาเบิ่งเลยไงก็อันก็ก็แม่สิกล้าอันให้นะ
อ๋อบ่หลุดบ่หลุดอ่ะอย่างน้อยนี่คือคือตัวหนึ่งนี่บ่หลุด
แม่นแม่นมันต้องมา
บ่มีการหลุดเลยเนาะแม่เนาะ
บ่บ่แม่เฮ็ดเบิ่งแล้วแม่เฮ็ดมาแล้ว
ทั้ง ทั้งสองสูตรนี่บ่แม่
แม่น
บ่มีการหลุดเลย
แต่ว่า บ่เฮาเฮาสองสูตรมาซ้นกันไงลูก
อ๋อค่ะ
บัดนี้บัดนี้คันนั้น เอฟ ซี เพิ่นจะได้สูตร
แม่บัด
จูมัน
แม่บัดนี้แม่ อ่าสมมุติว่านี่สูตรร้อยสามสิบงวดกับร้อยสามสิบหกงวดนี่ถ้าเอาไปไปจับคู่ใส่กันมีโอกาสเป็นไปได้บ่คะแม่แต่ละงวดของแม่นี่
เป็นได้อยู่ลูกหลานแต่ เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่ามันหลายตัวนี่คันคันแม่จับคู่แม่ต้องเอาสูตรอื่นมาตัดจังซี่นะลูกหลาน
โอ้แสดงว่ามื้อนี้แม่ให้เลขวิ่งมาซะก่อนแสดงว่า
จ้าจ้า
สิมีจับคู่ของแม่อยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้ามีอยู่จ้าแต่ว่าแต่ว่าแต่คาปีใหม่มานี่บ่รุนแล้วแต่เขาแม่เอาสูตรมานี่
ค่ะ
งวดงวดที่แล้วมันก็เขาทั้งอันมันก็เขาทั้งบนทั้งล่างตัว
โอ้เหรอคะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่างวดนี้แม่บ่ทันได้เฮ็ดง่ายบ่ทันได้เฮ็ดว่าอันว่าอันสิบบนมีหยังแล้วก็หน่วยบนมีหยังสิบล่างมีหยังหน่วยล่างมีหยังสินะลูกหละ
อืม โอ้
แม่ก็ต้องเอาเลขดับเลขหยังมาตัดจังซี่แหม
ค่ะ โอ้อีกจักมื้อละแม่ค่อยค่อยจั่งค่อยสิได้อัน
มัน เออเดี๋ยวแม่สิโทรหาลูกดอก
อ๋อโอ้ค่ะแต่ว่ามื้อนี้เอาไปก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็บอกคนนั้นเด้อลูกคำเด้อบอก
โอ้อันนี้เอิ้นว่าสูตรอมตะติแม่นี่
แม่นอมตะบนล่าง
เอออมตะบนล่าง
บ่กล้านึกสิอมตะตัวลูกหลานบ่หลุดเนาะ
อืมป๊าดร้อยสามสิบกว่างวดนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่ไปซื้อเลี้ยงเบอร์มาเฮ็ดกล้องจูนพูน
เออค่ะแม่ <laughs> ค่ะ
เออ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้สิเอาไอ้นี่ลงให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนเนาะบัด
จ้าจ้าเอาลงเพิ่นเบิ่งลูกหลาแล้วแล้วเอา
บัด ได้ค่ะ
หนักมาได้หนูมันก็ส้นกันมันก็มาจังซี่นะ
อืมจ้ะแม่
งวดนี้มันส้นสิบแปดสิบเก้าแต่ว่าแม่ว่าเลขเก้านั้นแม่ว่ามันติดดับแม่อยู่ได
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็บ่ตัดก็บ่เป็นหยังเพราะมันสองตัวนึงบ่เป็นหยังดอกก็เอานำกันไปเลยแปดแปดกับเก้า
แปดกับเก้าค่ะได้ค่ะเอาจั่งใดมื้อนี้หนูเอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะอ่าแม่แม่จะเอ่อได้อันใดเพิ่มเติมแล้วแม่จั่งค่อยติ๊กตักมาหาหนูเนาะหนูจะโทรหาแม่นะคะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
โอเคค่ะแม่ค่ะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้
จ้าจ้า
อ ค่ะสวัสดีนะคะโชคดีนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแนวทางจากแม่นางเลขซีโตอมตะซึ่งมื้อนี้แม่นางเราให้อ่ามาสองสูตรนะคะพี่น้องคะเป็นเลขเลขวิ่งหรือว่าเลขติดซะก่อนนะคะเราบ่ได้จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อสูตรที่หนึ่งนี่เข้ามาหนึ่งร้อยสามสิบหกงวดแล้วพี่น้องคะมีห้าเจ็ดแปดเก้านะคะห้าเจ็ดแปดเก้าบัดนี้สูตรที่สองนะคะเข้ามาหนึ่งร้อยสามสิบงวดค่ะสำหรับเลขสี่ตัวอมตะอ่าสูตรที่สองนะคะหกแปดเก้าศูนย์นะคะพี่น้องคะสองสูตรมื้อนี้ตรงกันอยู่ที่แปดกับเก้านะคะพี่น้องคะแปดกับเก้าแม่นางเราก็เลยเด่นให้แปดกับเก้านะคะเด่นเน้นนะก็คือแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะส่วนจับคู่นี่แม่นางเราไม่ได้จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าต้องอ่า ต้องมันเบิ่งเลขดับเลขอิหยังซะก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวแอดสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงค่ะสำหรับแนวทางของแม่นางเลขสี่ตัวอมตะมื้อนี้เอาเลขวิ่ง ไปก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขวิ่งหรือว่าเลขติดนี่เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะมื้อนี้ตรงกันอยู่ที่แปดกับเก้าเด้อพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่นางเลขสี่ตัวอมตะมื้อนี้ค่ะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุญขอบคุณแนวทางจากแม่นางค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลงคลิปให้เบิ่งเดึกไปนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าช่วงหัวค่ำนี่มันไฟดับเนาะพี่น้องเกิด ฝนตกลมลมแห้งแล้วก็ไฟดับ ไฟของก็สิมาช่วงประมาณหกโมงทุ่มนึงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็เลยของก็สิได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้นะคะคลิปนี้แนวทางของแม่นางเลขสี่ตัวอมตะนะคะก็มีเพียงส่ำนี้นะคะอ่าถ้ามีข่าวความคืบหน้าอันใดแม่นางเราจับคู่ให้ได้ตัวใดแอดก็สิฟ้าวนำมาอ่าเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนฟังนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ